สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามของคุณครูที่น่ารักนะครับ พอดี วันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ หัวข้อก็คือ การบวกผลบวกสามจำนวนนะครับที่มีผลบวก ไม่เกินหนึ่งแสนนะครับ จำนวนผลบวกสามจำนวน ที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งแสน นะครับบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยาก นะครับ สองจำนวนยังบวกไม่ถูกเลยครับคุณครู วันนี้มาสามแล้วนะครับ มันก็เหมือนกันกับบวกสองจำนวนเหมือนเดิมนั่นแหละนักเรียนแต่เพียงแค่ว่าจะมีลำดับขั้นตอนขึ้นมาอีกแค่หนึ่ง step นะครับ หนึ่งขั้น เพราะฉะนั้นจะมีสองขั้นในการทำเลขสามจำนวนของการบวกนะครับการบวกเลขสามจำนวนนะครับมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ โจทย์ก็ให้มา ถ้ามันเขียนไม่ชัดครูขออนุญาตใช้ปากกาแดงเขียนนะครับ เอออันนี้เห็นชัดหน่อยนะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันโอ้ยพูดผิด ไม่เกินแสน อืม บวก ห้าหมื่น บวก มาดูอันแรกนะครับโจทย์เป็นแบบนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ พยายามอ่านทบทวนด้วยนะครับจำนวนหลักแต่ละหลักแต่ละหน่วยนะครับจะได้เป็นการฝึกทดทดสอบไปในตัวนะครับไม่ให้มันลืมนะ อันนี้อ่านว่า สามพัน นะดูทางบ้านก็อ่านไปด้วยนะครับอ่านไปพร้อมครูด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเด็กทำไม่ได้ผู้ปกครองที่นั่งดูอยู่ข้างๆนะครับ ช่วยบอกลูกด้วยนะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับผม สามพัน เจ็ด ร้อยห้าสิบนะครับก้อนแรก ก้อนที่หนึ่ง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก้อนที่สองจำนวนที่สอง ห้าหมื่น สองพันสามร้อยสิบสอง อันนี้สองแล้ว และจำนวนที่สามที่เราจะนำมาบวกกันนะครับ คือ หกพันแปดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตั้งไว้เลย นักเรียนจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งขึ้นก่อนก็ได้ การบวกคุณครูเคยพูดไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวมากขึ้นก็ได้ เอาตัวเล็กตัวที่มีจำนวนน้อยขึ้นก่อนก็ได้สำหรับการบวกนะครับ แต่ถ้าอยากให้ง่ายนะอยากให้ง่าย ให้นักเรียน ทำตัวเยอะขึ้นก่อนเป็นตัวตั้งนะครับ มันจะได้ ง่ายๆรันลงมา มันจะไปสลับกับที่กันก็แล้วแต่ตรงนี้ แต่การทำเราสามารถจับตรงนี้มาทำก่อนก็ได้ หรือจะจับตรงนี้มาทำก่อนก็ได้ ผลลัพธ์ออกมา เหมือนกันนะครับ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้คืออันที่หนึ่งอ่ะคุณครูให้อันนี้เป็นอันที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อันที่มันมีค่ามาก หนึ่ง ลองมา สอง ลองมานี่คือ อันที่สามนะครับ เริ่มเลยอันที่หนึ่งมาก่อนนะครับ เป็นตัวตั้ง ขั้นที่หนึ่ง ลืมประจำเลยปากกาแดง ต้องเขียนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง นำมาเขียนเลย ห้าหมื่น สองพัน สามร้อยสิบ สอง นะครับใส่น้ำเข้าไป ตั้ง เครื่องหมาย อันที่สองก้อนนี้ นำมาใส่ครับ ใส่เลขเคยบอกแล้วให้มันตรงหน่วยตรงตรงหลักกันนะครับ สอง สี่ แปด แล้วก็หก นี่ หนึ่งคือตัวนี้ สองคือก้อนนี้นะครับและนักเรียนก็ทำการบวกกันซะ ทำการบวกกันครับระหว่างหนึ่งกับสองได้คำตอบเท่าไหร่ใส่ตรงนี้ อ่าบวกพร้อมกันเลยนะครับ สอง รวมสองได้ สี่ทางบ้านเขียนด้วยนะครับฝึกทำไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็หลักที่สองหรือว่าหลักสิบนะครับหนึ่งบวกสี่เป็น ห้า หลักที่สามหลักร้อยไล่มาเรื่อยๆเลย สามบวกแปดเป็นเท่าไหร่คิดแปดไว้ในใจนับมาอีกสาม เป็นอะไรครับ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะ ทดหนึ่งตรงนี้ ใส่ลูกน้ำให้เขาหน่อย นะครับ สองรวมหก หกเจ็ด แปดใส่แปดเลยได้ไหมไม่ได้อย่าลืมนะครับ รวมล่างมาด้วยเอาหนึ่งมารวมกับแปดก็จะได้เป็น เก้าตัวนี้เห็นไหม มันไม่มีเพื่อนมันไม่มีอะไรที่จะบวกเลยเราเราก็ดึงมันลงมาได้เลยนะครับ ชักลงมาได้เลยห้า ก็จะเป็นแบบนี้ คำตอบของก้อนแรก คำตอบของขั้นที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่งเขียนไว้ก่อน ถามว่าเสร็จยัง ยังไม่เสร็จ เหลืออีกอันนี้ ที่เรายังไม่ได้บวกนะครับอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว นะยังเหลือตรงนี้ เราก็นำ ขั้นที่หนึ่งคำตอบของขั้นที่หนึ่งมาบวกกันกับ ข้อ ที่สามหรือว่าก้อนที่สามนั่นเองนะครับอ่า มาขั้นที่สอง ครูเขียนข้างล่างเลยนะ ขั้น ที่สองนะครับ อันนี้ตั้งก็ได้ อันนี้ตั้งก็ได้แต่อยากให้ดี เอาคำตอบที่มันมีค่าเยอะเป็นตัวหลักเป็นตัวตั้งนะครับ เพราะเราจะเอามันมารวมกับตัวนี้อยู่แล้วนะครับใส่เลย ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่นะครับ บวก บวกกับอะไรนี่นี่นี่ เอาตัวเนี้ยมาตั้งนะครับมาใส่เป็นเป็นตัวบวก สามเจ็ด ห้าศูนย์ บวกกัน นะครับ บวกเหมือนเดิม สี่บวก ศูนย์ได้ สี่ศูนย์บวกบวกกับอะไรก็ได้ตัวที่นำมาบวกนะครับ ห้าบวกห้าเป็น สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งตรงนี้นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดรวมตัวทดหนึ่งเป็นเก้า นะครับคิดด้วยนะ เก้าบวกสามเป็นสิบ เท่าไหร่ สิบสอง ก็ใส่สองทดหนึ่งตรงเลขห้านี้นะครับ ทำมาทีละหลักทีละหลัก ห้าไม่มีตัวบวก เอาห้าลงมาใส่ได้ไหม ไม่ได้ใส่ได้แต่ผิดนะครับ หนูต้องบวกกับตัวทดหนึ่งด้วยนะ ห้ารวมหนึ่งได้หก นี่คือคำตอบของข้อนี้ ของตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตอบ หกหมื่น สองพัน เก้าร้อย สี่เวลาตอบให้เรียนตอบเป็นเลขไทยขีดเส้นให้เรียบร้อย นะครับ นี่ตัวอย่างที่หนึ่ง ถามว่าตัวอย่างต่อไป ที่สองที่สามที่สี่ หลักการก็เหมือนกัน นะครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นะ ทำแค่ตัวนี้ไปแล้ว ลองตั้งโจทย์ขึ้นมาเองก็ได้อยู่ที่บ้านใครไม่มีกระดาษ ก็ใช้พื้นดินที่หน้าบ้านของนักเรียนนั่นแหละนั่งลงไปหาไม้มาหาหินมาก็ได้ ขีดไปเขียนไปตัวเลขเราคิดกำหนดเองก็ได้นะครับแต่อย่าลืมก็คือแค่ว่าการทำให้เป็นสเต็ป ผลลัพธ์มันจะได้ออกมาง่ายนะครับ บวกตั้งแต่หลักหน่วยมาหาหลัก ที่มันเยอะนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ก็อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าและก็สุดท้ายนะครับครูก็จะฝากให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และยี่สิบสี่นะครับ งาน หนัง สือ แบบ ฝึก นะครับวงเล็บเลย ใน หน้าที่ เนี่ยยี่สิบเท่าไหร่เมื่อกี้คุณลืมเลยแป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับ ทำให้เสร็จ นะครับ เดี๋ยววันที่เราจะมารับค่าอาหารกลางวันในครั้งหน้า นำสมุดแบบฝึกหัดมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ และจะได้ตรวจดูใครไม่ทำไม่ต้องเอาค่าอาหารกลางวันไม่ต้องเอานม นะครับ ก็ อยากฝากนะครับช่วงนี้ช่วง วิกฤตเกี่ยวกับโรคระบาดนะ ก็พยายามให้หนูๆนักเรียนทุกคนนะครับและผู้ปกครองทุกท่าน ตระหนักถึง โรคภัยด้วยนะครับไม่ต้องไปสุงสิงอะไรกับใครมากนัก เพื่อน ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่พยายามอย่าไปอย่าไปเล่นแล้วกันเนาะเด็กๆอยู่ที่บ้านของนักเรียนเอง จะปลอดภัยที่สุดนะครับ สุดท้าย ครูก็มี เรื่องที่จะมาบอกมาสอนมีเทคนิคมาบอกให้นักเรียน ได้เรียนรู้และปฏิบัติเพียงเท่านี้ คาบหน้าอาทิตย์หน้าหรือว่าสัปดาห์หน้า ครั้งหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนคอยติดตามชมตอนต่อไปก็แล้วกันคุณครูไม่บอกนะครับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ